สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกล อยู่กับช่องพลายศิริมงคล พลายโค้กนะครับนี่ โอ้ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งบ้านตากลางนะครับ นู่น ตากลางหนองบัวไปฝั่งนู้น อันนี้จะเป็นน้ำชีนะครับนี่ ฝั่งที่เราผูกช้างอยู่เป็นฝั่งสตึกนะครับ ฝั่งสตึก อันนี้เป็นแม่น้ำชี ดูครับหญ้า อันนี้ทำเลด้านบนครับ ดูบรรยากาศ มีต้นไม้พอดี ให้ได้มองสาดส่องดูทำเลนะครับนี่ ดูหญ้านะครับ เขียวๆ นี่จะเป็นไมยราบ ไมยราบทั้งนั้นครับ ผสมกับเครือนะครับนี่ สองอย่างดูครับ อธิบายไม่ถูกนะครับนี่ ทำเลนี่แบบสุดยอดมาก ระดับ 10 ดาวนะครับนี่ ให้ไปเลย 10 ดาว มันมีครบครันนะครับนี่ ต้นไม้มีพร้อมนะครับ ได้เล่นโคลนได้ถู มีหญ้าพร้อม แบบครบ ครบวงจรครับบริเวณนี้ บริเวณนี้หน้าแล้งเราจะเห็นครับ ตอนหน้าแล้งเขาจะเอารถไถมาบุกเบิก แต่ก่อนจะรกมากนะครับนี่ อันนี้เพิ่งเกิดมาใหม่นะครับ พวกหญ้าชนิดนี้ ทั้งหญ้า ทั้งไมยราบ เพิ่งเกิดขึ้นใหม่นะครับนี่ หน้าแล้งไม่มีอะไรนะครับ ช่วงหน้าแล้งนี่โล่งยิ่งกว่าลานวัดอีกนะครับนี่ บริเวณนี้ เมื่อกี้ว่าจะปล่อยมาจากฝั่งนู้นครับนี่ ปล่อยไม่ได้ ลุงหาปลาลำหนึ่ง เราก็เลยไม่กล้าปล่อยนะครับนี่ ต้อง โอ้ ดูปลาขึ้นครับ ตัวยังใหญ่นะครับ นั่น ลุงหาปลาไม่กล้าปล่อย น้ำไม่ท่วมช้างนะครับนี่ ปล่อยมาได้ แต่เราไม่กล้านะครับ ก็เลยจำเป็นต้องปล่อยช้างแล้วก็เดินไปเอามอเตอร์ไซค์มานะครับ ไกลพอสมควร เดินหอบเหมือนกันนะครับนี่ ผิดคาด ตอนแรกว่าจะปล่อยแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์อ้อมมานะครับ ไม่เป็นดังที่คาด ก็ต้องเหนื่อยนะครับ ต้องเหนื่อย นู่น หญ้าจะเข้าไปด้านในนู่นครับนู่น ได้อีกหลายวันครับบริเวณนี้ แต่ส่วนมากต้นไม้ไม่ค่อยมีนะครับ เขาเอาลงหมดแล้วครับ มาต้นไม้ รถไถเอาลงหมดแล้ว ตอนช่วงหน้าแล้งนี้จะเยอะนะครับ อันนี้เป็นบางส่วนที่เขาเอาไว้นะครับนี่ ไม่กี่ต้นครับนี่ ยังเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้นนะครับนี่ ตอนช่วงหน้าแล้งประมาณ 10 ต้นนะครับ เอาลงหมด เขาจะบุกเบิกก่อน แล้วก็จะทำการปลูกยูคาทีหลังนะครับนี่ ยังดีนะครับ คุ้มค่าครับ คุ้มค่า ที่เราเดินทางไกลมานะครับนี่ ไม่ต้องไปหาบ่อย ทำเลบ่อยนะครับ มันอยู่ติดน้ำ น้ำบริเวณนี้มันจะเป็นโค้งนะครับ ล้อมรอบนะครับนี่ น้ำชีมันจะไหลไปนู่นนะครับนี่ อันนี้มันเข้ามาเฉยๆนะครับนี่ เข้ามาทางด้านซ้ายมือนะครับ มันจะตันนะครับนี่ ทางด้านซ้ายมือมันจะตัน มันเป็นทางตัน บริเวณนี้จะตันนะครับนี่ ตัน โอ้ น้ำชีนะครับ ทางนี่อยู่นี่นะครับ ทางขวามือนี้ไปสะพาน สะพานข้ามไปสตึกนะครับนี่ ไหลไปนู่นไปวังทะลุนะครับ นั่นนะครับ แม่น้ำชี ไหลลงไปนู่นไปวังทะลุ ถ้าไปขวามือไปสะพานข้ามสตึกนะครับนี่ บริเวณนี้ ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อยนะครับนี่ พักก่อน มีเปลมานอนผูกดูช้างกินหญ้านะครับนี่ สุดยอดเลย นี่ตอนนี้เขาก็ตัดเหลือแต่กัดกิ่งออกครับนี่ นี่ ตัดกิ่ง ต้นไม้หายากนะครับ ที่มันมีอยู่เขาก็ไม่ไว้นะครับ จะเอาลงหมดให้มันโล่งนะครับ เพื่อทำการเพาะปลูกต้นยูคานะครับนี่ ทำเลมันก็จะลดหาย ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ ยูคามันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ในทุกๆปีนะครับนี่ กินสบายๆเลยครับ พี่ใหญ่แม่วาดเรา ถ้าหิวก็น้ำถึงนะครับ บริการถึงที่ตลอดบริเวณนี้ แจ่มจริงๆนะครับนี่ เลี้ยงช้างเห็นเขากินดี อยู่แบบนี้ก็มีความสุขนะครับ FC คนเลี้ยงเราคนดูแลเราก็ภูมิใจนะครับนี่ ที่เลี้ยงดูเขาแบบได้เต็มที่นะครับ ยังกินไม่อิ่มนะครับนี่ช่วงนี้ ดูแม่วาด พรุ่งนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ ทองนี่แน่นนะครับ หายากครับพื้นที่แต่ละทำเลแต่ละที่ ถ้าเราไม่ ไม่หาดูก่อนครับ ไม่รู้นะครับว่าตรงไหนมีหญ้า ตรงไหนไม่มีหญ้า บางแห่งมันก็จะมีวัวควายเข้าไปกินครับ วัวควายเขาเลี้ยงด้วยทำเล บริเวณนี้เข้ามาไม่ถึงนะครับ บริเวณนี้มันตัน มันอ้อมมาไกล เขาเลยไม่ไล่มานะครับ มันไกล เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลยเข้ามาไม่ถึง มันก็เลยหลงเหลืออยู่นะครับ หลงเหลืออยู่ วัวควายมันก็กินเหมือนกันครับ เครือพวกนี้นี่ เครือที่ช้างถอนกินนะครับนี่ วัวควายก็กินเหมือนกัน เครือไส้ไก่ ตามทับศัพท์ชาวบ้านภาษาส่วย วาลอยกลวยครับ วาลอยกลวย รู้ภาษาไทย เรียนไม่จบนะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร เรียนน้อยนะครับ จบ ม.3 วุฒิการศึกษาไม่สูงนะครับนี่ แต่ขึ้นต้นไม้นี่สูงมากนะครับนี่ วุฒิการศึกษาไม่สูงนะครับ แต่ขึ้นต้นไม้นี่สูงมาก ธรรมดานะครับ มาอยู่ที่ไม่ใช่การทำดี ไม่ใช่ มันอยู่ที่วุฒิการศึกษานะครับ มันอยู่ที่คุณธรรม จริยธรรม ประจำใจของแต่ละคนนะครับนี่ อยู่ที่คุณธรรมมากกว่า ดีหรือไม่ดี มันอยู่ที่ตัวทำและทำตัว ไม่เกี่ยวกับวุฒิการศึกษานะครับ วุฒิการศึกษาไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ช่วยเฉพาะบางคนที่รู้จักคิด รู้จักแยกแยะนะครับ นี่นะครับ อยู่กับอาชีพที่เราทำแบบยังไงล่ะ มันต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวช้างนะ บางทีจะเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่า ต้องเปิดกว้างๆนะครับ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ยังไงล่ะ อธิบายไม่ถูกนะครับ เป็นอาชีพที่เลี้ยงดูแลช้างนี่แบบสุดยอดนะครับ เฉพาะที่คนมีคุณธรรมเท่านั้นนะครับ ที่จะรู้คุณธรรม จริยธรรม เราคิดเสมอว่าเวลาอยู่บนคอช้างมันมีศักดิ์ศรีนะครับ มันมีแบบศักดิ์ศรีในตัวมากนะครับ เวลาขึ้นอยู่บนคอช้าง ถ้าได้เปลมานอนสักตื่นหนึ่งก็กลับบ้านแล้วครับ ที่บ้านก็ช้างมีหญ้ากินแล้วนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้รีบร้อนเท่าไหร่ เรามาอยู่ทุ่งแล้วนี่ เงียบสงบดีนะครับ เงียบสงบ ไม่ต้องไปฟังเสียงอะไร แบบธรรมชาติ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ ได้เห็นช้างกินดีนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ ดูแลช้างตั้งห้าเชือกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจรักนะครับ เราต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อย่างอมืองอเท้า อย่าเอาแต่คำพูดสวยหรู โดยที่ไม่ลงมือทำอะไรเลยนะครับนี่ คำพูดสู้กับการกระทำไม่ได้นะครับ ลงมือทำดูแล้วเราจะรู้ ต้องทำแบบให้เต็มที่ที่สุด ให้สุดความสามารถตัวเองที่ดูแลเขานะครับ อย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลัง ทำให้เต็มที่ ทำให้สุดความสามารถ งานทุกงานมีเกียรติและศักดิ์ศรีอยู่ในตัว ถ้าเราทำให้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีนะครับ นี่ เราอยู่กับตัวเองนะครับ ทำอะไรอาชีพอะไรก็แล้วแต่ มันอยู่กับตัวของเราเองนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ FC สำหรับคลิปนี้ ขอ FC ทุกท่าน จงอยู่ดีมีสุข อย่าเจ็บอย่าไข้ คิดหวังสิ่งใดขอสมหวังปรารถนานะครับ นี่ อยู่ดีกินดีเหมือนพี่ใหญ่กับแม่วาดนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอสมหวังดังปรารถนา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ